น้ำไปได้แบ่ง อย่าลงแบ่ง เยี่ยหน่อย เฮ้ย
เอา เต็ม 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 อุ้ย บ่ บ่ เขาไล่ เขาไล่
โอ้ย ลงไปบอกนั่ง
หลายๆ ครับ
เฮ้ย ครับ ครับ
ได้ ได้
เฮ้ย โอ้ย ใส่บ้านเดียวกันเลย
โลกกันจะปวดอ่ะ เกม เข้าเกม เข้าเกมแล้ว
เอาได้เบิดนี่กันนะ โอ้ย ไป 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 เอ๊ะ น้อง
เต็ม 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 เต็ม
เฮ้ย พัก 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 พัก
ลูกไม้ หวาย โดด
เฮ้ย โอ้ย
หวาย วาย โดด
ไปมา
ตีเลยตีเลยลงลงลง
ไปนี่
ไปดี
เตะขึ้นน้องเตะขึ้น ปิด
ไป
เออดีดีเมื่อกี้
มันเต็มขาหมดเว้ย อ๋อ
โอ้งาม
ดีแค่
เอาละ
ไปกู ขวาลงทันแล้ว อ๋อ
เตะ
ไป กด ยาวไอ้ยาว
ว้าย
ได้
เดี๋ยวนี้
เอา
เฮ้ยโอ้แบกเลยตักไปสิ เฮ้ยครับเนี่ย
เฮ้ย
มันจะตอบอยู่
มันได้เลย เอา แย่แล้วเออแน่แน่แน่น้องจะบอกแย่แล้ว แน่นบอก
เออ โอ้ยมันยิง
กินที่กับไปจับแล้ว
ช็อตช็อต
ลากไปกินที่แขน
โอ้ยมันอยากเลยลูก ยิงแม่ง
ลากไปกินที่แขน
โอ้ยมันอยากเลยลูก ยิงแม่ง
เจ็บคอ
ว่าแค่เดียว
เอาตัวขึ้นมาครับ